นะคะ เรื่องสัมมาคารวะเรื่องอะไรนะคะ เราต้องคำนึงด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวสักเราเราจะรอเจ้าหน้าที่ของขนส่งสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะมีเสื้อแจกให้ทุกคนนะ
ใช้กฎจราจรด้วยความปลอดภัย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคำขวัญนะคะ ซึ่งในคำขวัญนั้นมันก็เกี่ยวกับการใช้อ่า อะไร อ่าเดี๋ยว ลำดับต่อไปนะคะ จะเข้ากระบวนการอบรมเกี่ยวกับบรรยายการ
นี้เราก็คงจะต้องมาคุยกันถึงเรื่องนี้ฉะนั้นอันดับแรก เอาหนังสือวางไว้นะครับมือ โอ้พี่ใหญ่เยอะหน่อยเอามือลง ปอสะพานลอยก็ใช้ข้ามถนนกันจริงๆบางที่เนี่ยเขาไม่ข้ามบนสะพานลอยฮะเขาไปข้ามใต้สะพานลอยเพราะเขาเข้าใจว่าสะพานลอยเอาไว้บังแดดให้รถด้านหน้าไปได้ อ้าวงง ไม่เป็นไรนะครับด้านหน้าให้โอ้แกเอามือวางเลยเหรอ นี่สินะฮะ นะครับวิธีการก็คือ ให้รถจากด้านหน้าให้รถจากทางด้านหลังไปทำยังไง อ้าวโบกมือไปข้างหน้านะฮะอ่าใช่ไหมครับ ใช่ไหม อ่าคือถ้าขับรถเจอป้ายนี้ปั๊บต้องใช้ความเร็วไม่เกิน ต่อเลย ไปครับ แน่มาแล้วครับ ซิกแซกครับผมซิกแซกครับอ่า อ่าเบาๆเบาๆเบาๆมาเลยครับ อ้าวเรียกตามลูกศรครับ อ้าว ดีมากนะครับ นี่นะครับไม่ต้องเร็วเกินเดียวดาวครับไม่รู้ตบมือไล่หรือตบมือรับ ปุยนุ่นโอ้โห
จราจรกำลังจราจนป่าป่าปนปนล้วนรถยนต์มากมาย บนถนนหนทางเอะอะโวยวายจะมองซ้ายขวามีแต่รถมีแต่รา นี่น้ำมันก็จวนจะหมดแต่ยังมีรถวิ่งโครมคร คงคา ตาแข่งขันตาบันกันวู่วามช่างน่าเกรงขามสารถีแต่ละคน
หนูจ๋าหนูตัวน้อยน้อยอย่ามัวทำตาลอยข้ามถนน ระวังนะระวังนะเดี๋ยวรถจะชนแล้วคนที่คอยหนูอยู่จะเสียใจ
จราจรกำลังจราจรปะปะปนปนล้วนรถยนต์มากมาย บนถนนหนทางเอะอะโวยวายจะมองซ้ายขวามีแต่รถมีแต่รา ข้ามถนนให้มองซ้ายมองขวา รถรามันชุมกว่ามดกว่าแมลง รถเมล์ก็วิ่งกันไปอย่างผ่าแผงสองแถวก็ตะแคงไปตะแคงมา
หนูจ๋าหนูตัวน้อยน้อยอย่ามัวทำตาลอยข้ามถนน ระวังนะระวังนะเดี๋ยวรถจะชนแล้วคนที่คอยหนูอยู่จะเสียใจ